ถนนสายแม่ฮ่องสอนขุนยวมเปิดใช้งานได้ตามปกติแล้วหลังเกิดเหตุพายุพัดต้นไม้ล้มทับเสาไฟ วันที่ 13 เมษายน 2567 นายชูชีพ พงษ์ไชย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดเผยว่าถนนทางหลวงสาย 108 ช่วงแม่ฮ่องสอนถึงขุนยวม รถยนต์สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้ว หลังจากหลายหน่วยงานได้ลงพื้นที่เพื่อดำเนินการนำเสาไฟและต้นไม้ที่ล้มกลางถนนออกจากผิวการจราจร ทั้งนี้ทางจังหวัดได้สั่งการให้ศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนแต่ละอำเภอ ดูแลความสะดวกทั้งถนนสายหลักและสายรองในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างต่อเนื่อง โดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2567 เวลา 17:20 น.ได้เกิดเหตุพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงทำให้ต้นไม้ล้มทับเสาไฟฟ้าหักจำนวน 2 ต้น ขวางถนนทางหลวงสาย 108 บริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลขุนยวม ทำให้เส้นทางดังกล่าวไม่สามารถที่จะสัญจรได้ชั่วขณะ ในเหตุการณ์นี้ค่ะนำโดยนายบุญลือ ธรรมธรานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมคณะ และแขวงทางหลวงขุนยวม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขุนยวม และหน่วยป้องกันรักษาป่าที่มส3ช่วยกันเคลียร์เส้นทางดังกล่าว ซึ่งขณะนี้สามารถสัญจรได้ตามปกติ ในการนี้มีนายบุญลือ ธรรมธรานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมคณะ นายณรงค์พัฒน์ นาคทรัพย์ นายอำเภอขุนยวม นายมารุต ปัญญาบุญ ปลัดอำเภอขุนยวม ร่วมกับหน่วยงานราชการ กองร้อยอสอขุนยวม 6 สภ.ขุนยวม อบต.ขุนยวม แขวงทางหลวงขุนยวม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขุนยวม และหน่วยป้องกันและรักษาป่าที่มส3ช่วยกันเคลียร์เส้นทางดังกล่าว ซึ่งขณะนี้สามารถสัญจรได้ตามปกติ